ครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการถอดนะครับมือเปิด ประตูของ Honda City นะครับซึ่งสาเหตุเกิดจากกุญแจไขไม่ได้นะครับนะเดี๋ยวเราต้องถอดลูกกุญแจเข้าไปให้ร้านกุญแจเขาดูนะครับมาชมใกล้ๆครับผมตรงนี้มานะครับ ขั้นแรกเราต้องถอด แผงประตูนะครับแผงประตูก็จะ แกะ แกะใกล้ๆนะครับแกะใกล้ๆครับ ครับ อ่าแกะแผงประตูนะครับถอดแผงประตูออกมานะครับจะมีน็อตอยู่สามตัว นะครับแล้วก็ตรงนี้ จากนั้นนะครับตรงนี้จะเป็นที่ยากนะครับนะเดี๋ยวผมจะอันนี้ผมแกะออกมาแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับวิธีการถอด นะมันอยู่อย่างนี้เอามาดูใกล้ๆครับ นี่ครับ มองเห็นไหมครับเอามาดูตรงนี้ก็ได้นะครับ มันเป็นตัวยูอย่างนี้ครับ ท่านต้องถอด ลักษณะมันจะอยู่ท่านี้ครับ อันนี้คือผมแกะออกมานี่เป็นวิทยาทาน ให้ดูนี่ครับเป็นแบบนี้ล็อกล็อกมันจะอยู่อย่างนี้ นะครับเห็นเหลี่ยมไหมครับมันจะมีเหลี่ยม เหลี่ยมเล็กกับใหญ่กับเล็กนะครับแล้วก็มาดูที่กุญแจนะครับนี่อันนี้คือใหญ่เล็ก ถ้ามันจะอยู่มันจะอยู่ท่านี้ครับแล้วเสียบเข้าไปให้สุด หน้าที่ของท่านถ้าอยู่ข้างในรถนะครับต้องหานะครับไขควงแบนนะครับเขี่ยตัวนี้เห็นไหมครับที่ผมชี้อยู่ เขี่ยให้ ให้เหล็กตัวยูนี้ครับมันมันลงนะครับเนี่ย มันหลุดลงนะครับมันจะต้องหลุดลง นี่ครับมันต้องเด้งลง นี่ครับตัวล็อกนี้ต้องเด้งเด้งลงแล้วกุญแจท่านก็จะออกได้ นะครับมันจะออกได้ นี่ครับ เนาะอันนี้ เห็นไหมครับเห็นไหมใหม่นะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะ เวลาประกอบนะครับให้ใส่เหล็กตัวยูนี่ครับไปเข้าไปก่อน นะครับเข้าไปให้ถึงล็อกก่อนนี่ครับ จากนั้นนะครับเอาเหล็กแผ่นนะครับอันนี้คือกุญแจนะครับกุญแจที่ไปซ่อมนะครับไปทำการซ่อม ไขมาเรียบร้อยแล้วนะครับนะจากนั้นนะครับจับ ตัวล็อก นี้ให้ได้ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผม มันอยู่ท่านี้นะครับมันอยู่ท่านี้แต่ว่าท่านต้องใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวท่านมองไม่เห็นเอามา ท่านต้องใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับใส่ให้เรียบร้อยนะครับข้างในอันนี้ผมพูดถึงข้างในนะครับใส่นี้เข้าไปนะครับแล้วประกบด้วย เหล็กตัวนี้ครับ มันจะเมื่อเมื่อเข้าไปแล้วนะครับมันก็จะ ถูกซ้อนด้วยเหล็กตัวนี้ นะครับเหล็กเหล็กตัวล็อกเนี่ยเนี่ยตัวนี้มันจะเป็นตัวล็อกล็อกล็อกกับประตูไว้ จากนั้นนะครับท่านก็ จับท่าได้นะครับดูเหลี่ยมให้เข้าแล้วก็ ดันเข้าไปเลยนะครับปุ๊บ ดัง นะครับแก๊บ เป็นอันเสร็จ นะครับเนี่ย นี่คือการ เทคนิคในการ ถอดนะครับนะ ต้องหาอะไรเขี่ยเหล็กตัวยูนี้ให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการถอด กุญแจเพื่อที่ไปให้ ร้านกุญแจทำตัวนี้ครับ หรือเปลี่ยนใหม่นะครับหรือหรือต้องการเปลี่ยนใหม่โอเควันนี้ก็ ฝากทุกท่านนะครับเข้ามา ที่เข้ามาขอบคุณท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ